วันนี้ก็มาเล่นสเก็ตกับน้องแพรนะครับ
ริมนี้ดีกว่า ค่อยๆไหลไป
เล่นโรลเลอร์เบดนะครับ
นี่นะครับ ค่อยๆไหลลงเนินนะครับตอนนี้นะครับ
เมื่อกี้หนูเจออะไรไม่เข้าตาหนูไม่รู้อ่ะ
แมลงอะดิ
เมื่อกี้หนูหยิบออกมาได้
ตัวแมลงตัวแมลงชอบเข้าตา
แมลงเลย
เดี๋ยวต่อไปเวลาเล่นสเก็ตต้องใส่แว่นและแว่นแบบกันกันอะไรเข้าเข้าตาเฮ้ยน้องพันธุ์มาได้ไงอะ นั่นน่ะน้องพันธุ์ใครมาส่งน้องพันธุ์น่ะ น้องพันธุ์มากับใคร เจ๊หนิงมาพอดีเลย
เว้ย
ไม่เจอกับแม่เหรอ แม่ไง
ไม่ไหว